สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Bake นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ความทรงจำนั้นงดงาม ราวกับกลุ่มดาวบนฟ้ายามค่ำ การหัวเราะด้วยกันมันช่างเป็นสิ่งที่พิเศษ
ไอ ดี ผมคือเกลือมากนะครับ ห้าหมื่นคิตตันนะครับ ได้แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวคร่าวๆกันนะครับสำหรับเจ้าตัวคุกกี้ครีมยูนิคอร์นนะ skill ของน้องนะครับจะมีการใบ้นะครับหนึ่งวินาทีนะครับฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับต่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีที่เสียไปนะครับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีนะครับฟื้นฟูพลังชีวิตเพิ่มเติมนะครับ เจ็ดสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีนะแล้วก็จะมีลดความเสียหาย critical นะครับประมาณ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนาน สิบ วินาที แล้วก็ลดความเสียหาย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนาน สิบสอง วินะครับทับซ้อนสูงสุด สาม ครั้งนะครับ ไม่หนึ่งวินะครับลดความเสียหาย critical สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ลดความเสียหาย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโหถือว่า skill ค่อนข้างว้าวเลยนะครับ
A few moments later.
ทีมที่จะ test นะครับจะเป็นทีมบราวสลามตีไวนะครับสลามเซอร์เบตจะเป็นตัวเจาะแทงแนวหน้านะครับแล้วก็จะมีตัวฮิวข้างหลังสองตัวนะครับจะเป็นสมุนไพรนะครับแล้วก็น้องครีมยูนิคอร์นนะตัวแทงจะใช้เฟนองเซียนนะครับ buff damage ให้บราวนะครับส่วนผ้าคลุมนะครับจะลงที่บราวแล้วก็สมุนไพรนะครับการจัดท็อปปิ้งนะครับฟินองเซียใส่ลดความเสียหายล้วนนะครับออฟรองลดความเสียหายนะครับแล้วก็มีออฟรองลดความเสียหายคลิติดมาด้วยก็ดีนะครับบราวจะใส่ลดความเสียหายล้วนนะครับออฟรองลดความเสียหายนะครับแล้วก็มีออฟรองความเร็วโจมตีด้วยนะครับแล้วก็ตัวผมจะใส่ออฟรองคลิมาด้วยนะครับน้องสลามเซอร์เบตนะครับตัวนี้ผมจะจัดแบบนี้นะครับจะใส่เป็น cool time สองนะครับลดความเสียหายสามนะครับออฟรอง cool time นะครับประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับแล้วก็มีออฟรองลดความเสียหายด้วยนะครับ สมุนไพรใส่ลดความเสียหายล้วนนะครับออฟรองความเร็วโจมตีครับแล้วก็ลดความเสียหายนะครับความเร็วโจมตี buff ลงผ้าคลุมนะครับ ส่วนเจ้าตัวน้องครีมยูนิคอร์นนะครับใส่ลดความเสียหายล้วนนะครับออฟรองลดความเสียหายนะครับแล้วก็ลดความเสียหาย critical ด้วยนะครับเดี๋ยวลองมา test กับทีม meta เอสเวมไพนะครับโอ้โหดูดาวก็ดีเพื่อนๆ
วิญญาณแห่งการพิทักษ์ไหวฝาก
ลองหนีดูสิ
ไป
เริ่มขบวนพาเหรด
อ่านี่ครับน้องยูนิคอร์นปล่อย skill นะครับจะใบ้ฝ่ายตรงข้ามนะครับหนึ่งวินาทีนะแล้วก็จะลดความเสียหาย critical นะครับฝ่ายตรงข้ามให้แก่ทีมของเรานะครับประมาณสิบวินาทีนะครับ
ลองหนีดูสิ
แล้วก็จะมีลดความเสียหายให้แก่ทีมด้วยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณสิบสองวินะครับ
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
โตไวๆนะ เริ่มขบวนพาเหรด
เริ่มขบวนพาเหรดคำพูดเหมือนว่าเราไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์นะครับแล้วก็จะมีขบวนพาเหรดดิสนีย์นะครับ
แสงจะนำทาง
ก็คอมันแห้ง ซัดให้กระจุย
เริ่มขบวนพาเหรด
ว่ายฝากลื่นไป
ดาวเยอะก็ไม่กลัวนะครับ เพราะมีน้องหลามนะครับ เจาะแนวหน้านะครับ อีกอย่างนะครับให้เพื่อนๆใส่สมบัติคนนกด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีโควต้าตายเกิดฝั่งเรานะ เอามาแก้ทางแวมไพร์นะครับ เหลือแวมไพร์ตัวเดียวแล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะทำอะไรไม่ได้แล้ว
เริ่มขบวนพาเหรด
สวย
จาง
เดี๋ยวมาดู damage กันนะครับ
ชนะแล้ว
ได้มาสามถ้วยนะ damage นี่ครับ จะอยู่ที่บราซูก้ากับน้องหลามนะ การฟื้นฟูนี่ครับครีมยูนิคอร์นสองล้านนะครับ สมุนไพรสามล้าน ทีมต่อไปนะครับจะเป็นทีมแวมไพร์เอสเหมือนเดิมนะครับ แต่ตัวหน้าจะเป็นดาโกโก้นะครับ ฝ่ายตรงข้ามมีบราวน์ด้วยนะครับ ฝั่งเขาไม่มีตัว heal นะ น่าจะเป็นทีมเน้น damage เลยนะครับ
ไปกับความมืด ลองหนีดูสิคอมันแห้ง
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
เริ่มขบวนพาเหรด
รอบนี้ค่อนข้างสูสีนะครับเนี่ย ศูนย์ดาวผมว่าไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะสำหรับเจ้าตัวน้องครีมยูนิคอร์นนะ แนะนำถ้าจะปั้นนะครับสามดาวขึ้นไปนะ ใครมีลูกกวาดเหลือๆก็ปั้นไว้รอเลยก็ได้นะครับ สูสีนะครับ รอบนี้ คิดว่าน่าจะไหวนะ ถ้าสลามสเวตของผมไม่เดี้ยงซะก่อน
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
สลาม สวยครับ เหลือแวมไพร์ตีไปลูก เออ สวย เกือบแพ้นะครับ รอบนี้นะครับ เจอฝ่ายตรงข้ามเน้น damage หนักนะครับ ได้มาหกถ้วยนะครับ อ่า damage ดาวสลามนะครับสองล้านสามล้านนะครับ การฟื้นฟูครีมยูนิคอร์นสมุนไพรนะครับ อ่ะฟื้นฟูพอๆเลย ถือว่าน้องเป็นตัวที่เก่งใช้ได้เลยนะครับ มีทั้งใบ มีทั้งลดความเสียหาย crit นะครับ แล้วก็ลดความเสียหายด้วยนะ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่โหดอยู่นะครับ แต่ว่าศูนย์ดาวน่าจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แนะนำสามดาวขึ้นไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ